สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK นะคะ แนะนำรถเก๋ง 5 ประตูพิมพ์นิยมให้ชมกันนะคะ HONDA JAZZ GD ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี 04 เก๋ง 5 ประตูนะคะ สีเงิน เดิมโรงงานเลยค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เครื่องยนต์ L15A ค่ะ เกียร์ออโต้ ภายในสวยสะอาดนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยน ช่วงล่างไม่มีปัญหาระบบไฟติดครบนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ภาษีพรบครบเช่นกันนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคาคันนี้ 98,000 บาท ดูรถได้แถวรามอินทราค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ เน้นติดต่อโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ